ผ่านมาแล้วเดือนกว่านะครับสำหรับการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำแน่นอนของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่จังหวัดมุกดาหารผมคงไม่ต้องลงรายละเอียดย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุนะครับเอาเป็นว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าการจะจับคนร้ายไม่ง่ายนะครับและต่อให้ตำรวจเนี่ยสงสัยใครและออกหมายจับหรือแจ้งข้อกล่าวหาใครก็ไม่ได้หมายความว่าชายคนนั้นหรือว่าหญิงคนนั้นหรือว่าฆาตกรคนนั้นเนี่ยนะครับเขาจะถูกลงโทษได้โดยง่ายนะครับเพราะคดีต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของชั้นพนักงานอัยการยาวไปจนถึงชั้นกระบวนการยุติธรรมของศาลนะครับของศาล เราต้องพยายามทำความเข้าใจหลักสำคัญที่ผมอยากจะสื่อสารตรงนี้ก่อนนะครับว่าการตัดสินคดีของศาลในระบบกล่าวหาเนี่ยมันมีปรัชญาที่สำคัญอยู่ปรัชญาหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับว่าการจะตัดสินคดีเนี่ยนะครับคือปล่อยตัดสินคนผิดให้ลอยนวลเนี่ยนะครับให้รอดไปได้เนี่ยเป็นร้อยคนดีกว่าตัดสินผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งให้ติดคุกนะครับ ตัดสินพลาดปล่อยคนผิดลอยนวลเป็นร้อยคน ยังดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์มาติดคุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยปรัชญาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ พนักงานสอบสวนหรือถ้าวันข้างหน้ารวมไปถึงพนักงานอัยการเนี่ยหน้าโจทก์เนี่ยนะครับ ต้องมีพยานหลักฐานที่ชี้ชัดได้เลยว่านายคนเนี้ยเป็นคนทำ จะเอะอะบอกว่าอ๋อก็สงสัยไงสงสัยไม่เห็นว่าอยู่ตรงนั้นไม่เห็นว่าอยู่ตรงนี้ไม่พอหรอกครับ สงสัยแค่นั้นไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีของน้องชมพู่ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย การที่จะเที่ยวไปสงสัยคนนั้นเที่ยวไปสงสัยคนนี้จะในครอบครัวหรือว่านอกครอบครัวก็ตามแต่คุณต้องมีหลักฐาน คุณต้องมีหลักฐาน บางคดีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพในศาลซะด้วยซ้ำไป ศาลยังไม่เชื่อในคำรับสารภาพของผู้ต้องหายังมีนะครับคดีแบบนี้ นะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ล่าสุดกันบ้าง ก่อนหน้านี้ไปสงสัยคนในครอบครัวไม่อยากชี้นำแล้วครับว่าเป็นคนในครอบครัวมีศักดิ์เป็นอะไรกับน้องชมพู่เพราะตอนนี้ชีวิตก็ลำบากเต็มทีอยู่แล้ว ก็เริ่มสงสัยคนในครอบครัวตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำหลายต่อหลายคน ตำรวจก็บอกว่าอ่ะตอนนี้ได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งแล้ว และผมก็ย้ำตรงนี้นะครับแค่การสอบปากคำแล้วจะมาเอออห่อหมกนะครับว่าสงสัยคนนี้ใช่คนนี้แน่เนี่ย เวลาไปศาลเนี่ยมันจะสู้ยังไงใช้แค่ว่าสงสัยอย่างเงี้ยเหรอใช้แค่ว่ามีพิรุธสั่นกลัวเครียดแล้วมาบอกเขาว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเลยมัน มันได้เหรอครับแบบนั้นเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในคดีนี้ไม่มี ผมไม่ใช่ทนายนะครับแต่ดูจากข่าวลักษณะนี้ทั่วไปเนี่ยไม่มีแทบไม่รอดสักรายนะครับสำหรับคดีแบบนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้น ช่วงไหนวันเวลาในเชิงรายละเอียดเนี่ยมันไม่มีพยาน ถ้ามีป่านี้โผล่ออกมาแล้วครับป่านี้โผล่ออกมาแล้วเดือนกว่าๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญดอกเดียวเลยซะด้วยซ้ำไปพูดแบบนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ พูดแบบนี้ได้เลย ล่าสุดเราไปดูกระบวนการพบหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ไปเจออะไรคุณผู้ชมครับไปเจอเส้นขนบางอย่าง ลักษณะหงิกงอ และเป็นเส้นผมเป็นเส้นขนนะไม่ใช่เส้นผมเป็นเส้นขนลักษณะหงิกงอ และมี DNA ของน้องชมพู่อยู่ด้วย แต่ตำรวจบอกว่าขนที่ว่านั้นเนี่ยไม่น่าจะใช่ขนของน้องชมพู่ฟังดูแปลกๆนะฮะ เป็นเส้นขนมี DNA ของน้องชมพู่ปนอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่ขนของน้องชมพู่ นี่ฮะตำรวจบอกเลยนะครับว่าเส้นขนนี้จากทางกายภาพไม่ใช่ขนของน้องชมพู่อย่างแน่นอน หลังจากนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าเส้นขนนี้มันคืออะไร แล้วก็หวังว่าเส้นขนนี้จะช่วยไขปริศนา ของคดีนี้ได้ นะครับ นักข่าวก็อุตส่าห์ไปสอบถามแม่ของน้องชมพู่นะครับที่บอกว่ามีการไปพบ ขนสีดำอะไรบางอย่างเนี่ยแม่พอจะเดาได้ไหม แม่ก็บอกว่าโอ้โหแม่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นขนของใครแต่หากเป็นขนของสุนัขก็มีสุนัขของบ้านน้าเป็นสุนัขสีดำ ซึ่งก่อนที่น้องจะหายไปก็เล่นกับหมาตัวนี้สุดท้ายหากตำรวจจับคนร้ายไม่ได้หรือว่าหาหลักฐานไม่ได้แม่ก็พูดตรงนี้เลยนะครับว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พอข้อมูลมันเดินทางมาจนถึงณขณะนี้ ทุกฝ่ายก็เลยต้องคาดหวังกับโอกาสเพียงน้อยนิดกับขนเส้นหนึ่งเนี่ย กับขนเส้นหนึ่งเนี่ยว่ามันจะทำให้ ให้ไปเจออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือจะเป็นอย่างที่แม่บอกว่าเป็นขนหมาหรือเปล่า เพราะก่อนที่น้องจะหายไปน้องไปเล่นกับหมา DNA ของน้องก็อาจจะติดขนไปด้วย ถ้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นขนหมาก็แทบจะไม่ได้อะไรเหมือนกัน เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ คดีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับ ล่าสุดที่บอกว่าไปสงสัยคนในครอบครัวถูกไหมฮะน้ำหนักก็ลดต่ำลงต่ำลงต่ำลง ล่าของล่าสุดเนี่ยนะครับก็กลับไปที่สมมติฐานเดิมนักข่าวก็ไปถามแม่อีกว่าแม่เอาจริงนะมันจะเป็นไปได้ไหมที่น้องเนี่ยจะเดินไปเอง แล้วก็ไปเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้มีใครทำอะไรเลย แม่ก็สวนกลับนักข่าวออกมานะครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะน้องชมพู่ไม่เคยเดินไปแบบนั้นและเดินไปเองไม่ได้ และถ้าหากเดินไปเองแล้วพลัดหลง เสื้อผ้าน้องหายไปไหนน้องยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็นเลยเห็นไหมครับ อันนี้อุตส่าห์ทำข่าวทำคดีติดตามไปไกลแล้วนะครับเอาไปเอามาจะกลับมาที่สมมติฐานเดิมว่า เอ๊ะหรือว่าเดินไปเอง เห็นไหมครับ งานนี้มืดแปดด้านจริงๆครับคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆต่อให้วันนี้สมมุติว่านะที่สังคมกลัวว่าเฮ้ยจะจับแพะให้คดีมันจบๆไปหรือเปล่า ต่อให้จับแพะหรือว่าทำอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับท้ายสุดก็หลุดแล้วก็เป็นการสร้างตราบาปให้กับ คนที่เขาไม่ได้ทำผิดซึ่งตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนนะครับนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดแล้วครับ ในคดีของน้องชมพู่ที่ผมอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ รับทราบการจะเที่ยวไปสงสัยคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สมอง คิดไปมันก็คิดได้หมดอะ แต่การทำสำนวนคดีจำปรัชญานี้ไว้ครับคุณผู้ชมครับ ศาลท่านเนี่ยนะครับ ตัดสินผิดพลาดปล่อยคนชั่วลอยนวลเนี่ย ดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์แค่คนเดียวนะครับแล้วตัดสินผิดเอาเขามาติดคุกนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนจริงๆอย่าว่าแต่ศาลเลยครับไปถึงชั้นพนักงานอัยการก็ตีกลับหมดแล้วครับไม่ส่งฟ้องให้แล้วครับนะ